ครับสวัสดีครับทุกท่านครับพบกันวันที่ 26 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 นะครับ ชาวไทยตกใจ เสียใจกันนะครับที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์นะครับพระราชชนนีพันปีหลวง สิ้นพระชนม์ นะครับ ผมเองทราบข่าว มีน้อง ที่เป็นรองราชเลขา สำนักพระราชวังส่งไลน์มาบอก เมื่อเวลา 21:23 น.นะครับว่าพี่ พระองค์ท่านสิ้นพระชนม์แล้วนะครับก็รู้สึก เสียใจเป็นอย่างยิ่งใจหายนะครับ เด็กรุ่นใหม่ อาจจะไม่ได้นึกถึงนะครับไม่ได้นึกถึงว่าพระองค์ท่านมีความสำคัญอย่างไร บางคน รัฐบาล ประกาศเชิญชวน ให้ไว้ทุกข์ไว้อาลัย นะครับ ในการ เสด็จสวรรคตของพระองค์ท่านนะครับ บางคนน่าเกลียดมาก ออกมาพูดว่า แล้วจะจัดงานลอยกระทงยังไง บางคน พูดหนักกว่านั้นอีกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวกของกลุ่มคนที่นิยมการเมืองกลุ่มหนึ่งนะฮะ ไม่ควรพูดเลยนะ ไม่ควรพูดเลยนะ ไม่ควรพูดครับ คนหนึ่งที่ออกมาโพสต์ว่าจะจัดงานลอยกระทงอย่างไรเนี่ย คุณพ่อคุณเนี่ยเป็นกำนัน คุณลองไปถามคุณพ่อคุณว่าพระองค์ท่าน ช่วยเหลือประเทศชาติมาอย่างไง นะครับ คุณไม่รู้หรอก คุณมาสมัคร เล่นการเมือง ทำอะไรบ้าๆบอๆไปตามกระแส พ่อคุณน่ะ เป็นกำนัน ประชาชนชาวไทย กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งข้าราชการรู้ว่าพระองค์ท่านเหนื่อยยากมาเพียงใด เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ ผมจะบอกให้ฟัง สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น6ปี มาสิ้นสุดเอาเมื่อปีพ.ศ. 2488 นะครับ6ปี 2468 สิ้นสุดสงครามโลกเพราะอเมริกาไปบอมญี่ปุ่น ขณะนั้นประเทศไทยถลำตัวเข้าไปแล้วครับ รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม เข้าร่วมกับ ญี่ปุ่น <coughs> ในการทำสงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มต้นจาก ประชาชน ต่อต้าน ประชาชนไม่ยอมญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก เต็มเลยตั้งแต่ภาคใต้ยันกรุงเทพมหานคร ประชาชนจับอาวุธปืนเท่าที่มีอยู่ต่อสู้ นะครับต่อสู้ จนรัฐบาลญี่ปุ่นเห็นว่าประชาชนรวมตัวกันต่อสู้ จะมีปัญหาแน่ เลยประกาศขอให้ไทยเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น คือเข้าร่วมกับเขานะครับ และขอจะไม่ยึดประเทศไทยจะขอไทยแค่เป็นทางผ่านไปตีพม่า จะบุกต่อไป ประเทศไทยเวลานั้นบอบช้ำมากคุณถามปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่ยังไม่เสียชีวิตดูนะครับว่าประเทศไทย ลำบากเพียงใด ผ้าถุงเสื้อกางเกงยังไม่มีจะใส่อย่าคิดว่าจะมีกินเลยครับ ในหลวงรัชกาลที่9ขึ้นครองราชย์ปีพ.ศ. 2489 สภาพประเทศไทยไม่เหลืออะไรแล้วครับบอบช้ำมากประชาชนยากไร้ไม่มีจะกิน แนบพระวรกายของในหลวงรัชกาลที่9คือ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพอเป็นร.10 พระองค์ท่านก็ได้รับสถาปนายศเป็นพระพันปีหลวงนะครับ ไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์พระราชินีที่สบาย อยู่ในรั้วในวัง พระองค์ท่านเสด็จไป ดูแลราษฎรไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้บนป่าบนภูเขา เหนื่อยยากตลอด70ปีที่พระองค์ท่าน ครองราชย์อยู่ ไปภาคใต้ก็โดนพวกหัวรุนแรงลอบวางระเบิด พระองค์ท่านก็ไม่กลัว ชาวเขาไม่มีจะกินนะครับคนบนป่าบนเขาไม่มีจะกินพระองค์ท่านก็เสด็จพระราชดำเนิน ด้วยล่อบ้าง นะครับล่อคือ คล้ายๆม้านะครับผสมลากับม้าผสมกันเป็นล่อนะครับ และเดินเสด็จพระราชดำเนินด้วยเท้าขึ้นบนยอดดอย รถของพระองค์ท่านรถแลนด์โรเวอร์ ที่เป็นพระราชพาหนะ ติดลม นะครับ ต้องดึงต้องเข็นกัน ไปเพื่ออะไรเพื่อไปแนะนำชาวบ้านไปส่งเสริมชาวบ้านชาวป่าชาวเขาให้รู้จักการปลูกพืชผักผลไม้ เลิกจากการปลูกฝิ่น มาปลูกกาแฟ ปลูกมอคคารี่ ปลูกอะโวคาโด พวกนี้ก็ ทำตาม ท่านก็จัดโครงการ เพื่อขายสินค้าเหล่านี้ให้กับชาวเขาชาวดอย ชนบทตรงไหนแห้งแล้ง ท่านก็ไปทำ เหนื่อยยากมากแต่ละวันมีพระราชกรณียกิจ เยอะแยะ 7,000 กว่าโครงการพระราชดำริ หนูเพิ่งเกิดมาหนูไม่รู้หรอกพระองค์ท่านทำคุณงามความดีอะไรมาบ้าง นะครับ ถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยายดูลูกนะ จะเล่นการเมืองอะไรกันเนี่ยให้มันพอสมควรอยู่ในกรอบ ให้อยู่ในกรอบลูก เราอยู่ในประเทศเราเกิดมาในแผ่นดินไทย สมัยก่อน กว่าจะเป็นประเทศไทยพระมหากษัตริย์ต้องไปรบทัพจับศึกต้องไปชนช้างต้องนำทัพทหาร ไปต่อสู้กับพม่า กับเขมรกับข้าศึก แผ่นดินทั้งหมดเนี่ย สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชถือว่าเป็นแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ แต่ปัจจุบัน เขาก็มาให้สิทธิ ประชาชนเราได้มีสิทธิ์ครอบครอง โฉนดแต่ละใบเนี่ยเขาถึงมีตาครุฑ ถึงมีตราครุฑเข้าไว้ไงครุฑแดงครุฑเขียวครุฑดำอะไรเนี่ยนะครับ ยิ่งคนที่เป็นต่างด้าว ลูกเจ๊กลูกจีนลูกฝรั่งลูกอินเดีย มาอาศัยแผ่นดินเขาแล้วมาอาศัยแผ่นดินไทยแล้ว ควรอย่างยิ่งที่จะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสำนึกใน บุญคุณของ ในหลวงราชินี ประชาชนคนไทยที่เขาไม่รังเกียจเขาไม่ขับไล่เรา ผมเองสำนึกอยู่ตลอดเวลาอากงผมมาจากประเทศจีนอาม่าผมมาจากประเทศจีน ยิ่งคนที่มีแซ่ด้วยนะครับ พวกแซ่แซ่ทั้งหลายเนี่ย ยังเนรคุณแผ่นดิน ยังไม่สำนึกเนี่ยผมว่า มันใช้ไม่ได้นะครับ ปัจจุบันคุณจะเป็นใหญ่เป็นโตจะร่ำจะรวยเรามาอาศัยแผ่นดินไทยเขาหากินมาค้าของ มาขายของเอากำไรจากคนไทย คนไทยไม่ค่อยชอบค้าขายแล้วครับ ทำนาแล้วก็หยุดอยู่กับบ้านรอทำนาอีกรอบหนึ่งคนจีนก็จะรู้จักค้าขาย นะครับรู้จักค้าขาย เก็บหอมรอมริบร่ำรวยกันมายังมาแสดงกิริยามารยาทอย่างนี้ผมว่า ไม่สมควรนะครับ ขอให้ปรับตัวสมัยเถอะ นะครับ จะโพสต์อะไร จะพูดอะไรคุณพิมพ์แป๊บเดียวครับ มันเกิดความรู้สึกที่แหมผมเสียความรู้สึกกับคุณมากๆนะไอ้ห่า ปกติก็เห็นเป็นคนบ้าๆบอๆอยู่นะครับ ไม่ควรไปพูดอย่างนั้นนะครับ โคตรเหง้าเหล่ากอก็เป็นเชื้อสายจีน มาอาศัยแผ่นดินไทยเขาอยู่นะครับ ส่วนไอ้คนที่มันจะต้องหนีคดีไปต่างประเทศอาจจะมีความเจ็บแค้น แผ่นดินไทยไอ้นี้ผมไม่ว่า นะครับ ถ้าคุณคิดแบบนั้นแล้วนะครับ ว่าพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตแล้วจะต้องไปเศร้าไปอะไร นั่นมันเป็นความสำนึกของคุณรัฐบาลเขาไม่ได้บังคับ รัฐบาลเขาขอความร่วมมือ นะครับรัฐบาลเขาขอความร่วมมือ เราไปอยู่ประเทศไหน ก็ต้องทำกฎตามกฎตามระเบียบของประเทศนั้น เปรียบให้ชาวบ้านเข้าใจเหมือนคุณเป็นเด็กนักเรียน เขาให้ใส่กระโปรงใส่กางเกงขาสั้น คุณบอกไม่เอาคุณจะใส่ผ้าขาวม้า คุณจะถอดเสื้อมันได้เหรอ ลูก ไม่ได้ ในเมื่อเราจะต้องอยู่ในสังคมนี่แผ่นดินไทยประเทศไทยคนไทยที่เขารักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์ยังมีอีกเยอะหนูจะทำตัวเป็นตัวตลกอย่างนั้นเหรอ ไม่เชื่อนะครับ คุณลองไปขึ้นเวทีที่ไหนสิ คุณใส่สีแดงสีอะไรเลยนะครับจะสีแดงสีส้ม สีเหลืองสีชมพูในขณะที่ประชาชนชาวไทยเขาเศร้าใจเขาทุกข์ใจเขาไว้ทุกข์เนี่ย ผมว่า มันต้องเกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งกับคุณนะ ไม่ประชาชนโห่ร้องเอา หรืออาจจะมีคนที่บันดาลโทสะกระทำรุนแรงมากกว่านั้นก็ได้นะครับ อย่าไปดูถูกน้ำใจคนไทย นะครับอย่าไปคิดว่าพวก ไอ้แก่ๆเท่าๆเต่าล้านปี อย่าไปนั่นครับ อยู่ในกรอบ เราอยู่ประเทศไหนก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย คุณโผล่ไปประเทศมาเลเซียคุณมีกระสุนปืนแม้แต่นัดโทษหนักถึง ประหารชีวิต นะครับ นี่ประเทศไทยเรานี่อารุ่มอร่วยนะครับอารุ่มอร่วยนะครับ ก็ขอ ต้นคลิปเลยนะครับต้องขอเตือนน้องๆนะครับ ก็ถือว่าอายุก็ถือว่าเป็นรุ่นลูกผมนะครับ บางคนก็เป็นรุ่นหลานนะครับ ขอให้คิดนะครับ คราวนี้ <coughs> กลับมา กับพี่น้องคนไทยนะครับที่ยังต้องทำมาหากินเช่นอาจจะเป็นนักร้อง นะครับเป็นนักดนตรีเป็นนักแสดงนะครับ เขาไม่ได้ห้าม นะครับ การแสดงการจัดงานอะไรก็อยู่ในอาการสำรวมไม่ใช่ไป คึกคัก ผมมองว่าการจะเคารพนับถือและรัฐบาลเขาขอความร่วมมือมาเนี่ยนะครับการที่จะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรบางทีมันก็ ทำให้เราเปลืองเงินเปลืองทองผมเข้าใจตรงจุดนี้นะครับ เราก็เอาริบบิ้นสีดำมาติดนะครับจะเป็นชุด นักร้องชุดอะไรก็ได้นะครับจะติดโบสีดำนะครับเป็นการแสดงไว้อะไรเนี่ยผมคิดว่า ก็พอสมควรนะครับพอสมควรนะครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำมาหากินผมเข้าใจครับเข้าใจนะฮะ เหมือนกับเมื่อสักครู่เนี่ยผมไปซื้อของที่แมคโคร พนักงานของแมคโครเขาใส่เสื้อยืดสีแดง นะครับสีแดง ผมก็แนะนำน้องๆเขาว่าเราก็เอาริบบิ้นสีดำมาติด ประชาชนคนไทยเข้าใจครับ เราอย่าทำตัวให้เจ้าของประเทศคือคนไทยแท้ๆเขารังเกียจเราเลยครับ นะครับ ไม่มีอะไรเราก็ติดครับไม่มีเสื้ออะไรจะใส่ก็ติดครับติดโบสีดำไปที่ไหล่ก็ได้ที่อกก็ได้ แค่นั้นเขาก็รับได้แล้วผมว่าคนไทยเขารับได้แล้ว ผมพูดในฐานะที่ผมก็มีเชื้อต่างด้าวนะ มีเชื้อจีนนะครับที่ผมพูดนี่นะครับไม่ได้พูดในฐานะที่เป็นคนไทยแท้ 100% แม่ผมก็ถือว่าเป็นคนจีนนะครับเพราะอากงอาม่าเป็นคนจีนนะฮะ ทำอะไรก็พอสมควรลูกอย่าต้องให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาหนักอกหนักใจเลยนะ ผมก็เห็นมีไม่กี่คนแล้วครับที่ออกมาโพสต์อย่างเงี้ยนะมีอดีตสสบ้าๆบอๆคนหนึ่ง นะครับไม่ควรเลย นะครับ ไม่ควรเลยครับ ไม่ควรเลย ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับ70 ปีพระองค์เหนื่อยยากมา70 ปี ไม่ได้อยู่ในความสบายเลย นะครับ70 ปีพระองค์ท่านไม่ได้อยู่ในความสบายเลย ทั้งในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชินี ท่านดูข่าว ในพระราชกรณียกิจเสด็จเหนือเสด็จใต้แต่ละที่ลำบากทั้งนั้น ผมเองได้มีโอกาสตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ ไปตามป่าตามเขา ท่านก็ไป นัดพวกกลุ่มแม่บ้าน พระองค์ท่านไม่ได้ไปสร้างฉากสร้างภาพนะครับ เสด็จไป ปกติเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชนแล้วก็กลับแล้วครับ นี่พระองค์ท่านอยู่ทรงงานจน4 ทุ่ม ให้พวกครูพวกพี่เลี้ยงไปสอนว่าต้องถักอย่างนี้ต้องทออย่างนี้นะครับ4 ทุ่ม พวกเราก็ไม่ได้กินข้าวเย็นกันนะครับพระองค์ท่านก็ทรงงานอยู่นั่นนะครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุ ไม่ใช่มีกระแสไฟฟ้านะครับเพราะเสด็จบนป่าบนดอยนะครับ โอ้โหพวกหนูหนูแย่มากนะลูกนะ มา ต่อต้านมาคอนฟลิกต์อย่างนี้นะครับ อดีตสสครับอดีตสสคนหนึ่งมาโพสต์บอกว่า แล้วจะจัดงานลอยกระทงกันยังไงท่านลองไปอ่านดูนะครับผมอ่านแล้วก็หมั่นไส้ ผมอ่านแล้วก็หมั่นไส้ครับ มึงพูดทำไมวะนะ มึงอยู่เฉยๆเป็นหรือเปล่าวะ เฮ้ย จริงๆเลย นะครับ ผมมีบ้านอยู่นครปฐมครับ นะครับ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนสิรินธรนะ มันไม่นึกถึงอกเขาอกเรา คุณทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าตอนพ่อมึงตายแม่มึงตายมั่งนะกูจะไปตีกองยาวฉลอง ดีใจบ้างอ่ะมึงจะรู้สึกยังไงอีเหี้ย มึงจะรู้สึกยังไง บ้าบ้าบอบอแล้วก็ ให้อยู่ในกรอบบ้างเถอะ จริงผมไม่อยากจะไปก้าวล่วง กับไอ้พวก เด็กห่าๆพวกนี้นะ มึงจัดเลยก็ได้ มึงจัดดนตรีที่หน้าบ้านมึงเลยก็ได้ จัดดนตรีที่หน้าบ้านมึงเลยก็ได้ดีใจฉลองดีใจ จัดเลยแล้วมึงจะได้รู้ว่างาน เวทีดนตรีมันจะเกิดอะไรขึ้น แย่ อย่าไปฝืนความรู้สึก ของคนไทย คนที่เคารพ และศรัทธาในคุณงามความดี70 ปีที่พระองค์ท่านปฏิบัติมาเนี่ยเขามีเยอะ นะมีบ้าๆบอๆแต่มึงเนี่ยเหี้ย จัดเลยสิ จัดงานฉลองดีใจเลยสิกูจะไปงานมึงด้วย จัดเลย ไม่เข้าท่า ก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่า ใครที่มันไม่มีเสื้อสีดำ ที่จะไปไว้ทุกข์กับเขา ก็เอาริบบิ้นครับเอาผ้าสีดำเนี่ยมาติดอกก็ได้เข็มกลัดอันหนึ่งติดที่ไหล่ก็ได้ นะครับ บางคนมันก็หาไม่ได้เลย อย่างของผมนี่ก็ต้องเก็บหมดครับส่วนใหญ่ผมจะเป็นเสื้อลายสก๊อต สีสดใสนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นสีขาวสีดำไปนะครับ ไม่ได้ใครบังคับผมเป็นข้าราชการเกษียณแล้วแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเท่านั้นแหละครับ นะครับ เขาไม่ได้ห้ามครับงานอะไรเราก็ใช้ดุลพินิจเอานะครับ ทีตอนทหารปฏิวัติเขาไม่ให้ออกนอกบ้าน ทีวีก็จอดำไปกี่เดือน นะครับ ไม่เห็นจะบ่นล่ะ นะครับไม่เห็นจะบ่นล่ะ ใช่ใช่ ใช่ นั่นแหละที่บ้าๆบอๆไปแก้บนนั่นแหละนะครับ มันวิปริตครับบ้านเมือง ก็ถึงขนาด แก้ผ้าไปแก้บนเนี่ยโอ้โห พระเพอะ หลวงพ่อศีลขาดหมด นะครับ แต่ก็คงไม่ศีลขาดแล้วครับ ถ้าหลวงพ่อมีจริงเห็นก็คงจะปรงครับว่าโอ้ พออย่าไปพูดถึง คนนี้เลย นะครับ ไม่มีกาลเทศะ วันที่24พระองค์ท่าน เสด็จสวรรคตนะครับ24เที่ยงคืนกว่าเกิด แสงสว่างบนท้องฟ้า แสงสว่าง ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ก็เหมือนกับ ดาวหางดาวตก แต่ใน โบราณราชประเพณี ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มัน เป็นปรากฏการณ์ลางร้าย มันเป็นปรากฏการณ์ลางร้าย ที่ พระมหากษัตริย์ หรือสมเด็จพระราชินี จะสวรรคต นะครับ จะสวรรคต เขาเรียกทุมเกต ทุมเมฆทุมแสงเนี่ยนะครับท่านลองไปสืบไปค้นดูนะครับสมัย ในหลวงรัชกาลที่9เสด็จสวรรคตก็เกิด ทุมเมฆนะครับเมฆเป็นพยับหมอกโศกเศร้า เหมือนเทวดาอารักษ์โศกเศร้า นะครับ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เสด็จสวรรคตก็เกิด ทุมแสงมานะครับ เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้ละครับ คนรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้นะครับว่ามันร้อยวันพันปีมันไม่เคยเกิดอย่างนี้ครับเป็นแสงสว่างวาบเหมือนดาวตก เห็นกันทั้งภาคกลาง เห็นกันทั้งภาคกลาง คนที่มีบุญญาบารมีมากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนพระ ฤาษี ที่ บำเพ็ญเพียรมา70 ปีนะครับ จะเข้าสู่นิพพานก็จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้นะครับ ส่วนใหญ่ช่วงไว้ทุกข์นี่นะครับเราก็จะใส่กางเกง สีขาวสีดำหรือจะเป็นกางเกงยีนก็ได้ครับกางเกงยีนสีน้ำเงิน ได้ครับท่านอย่าไปซีเรียสอยู่ที่ใจท่านครับ ท่านจะใส่เสื้ออะไรมาเราไม่มีเสื้อนะครับเราก็เอา ไอ้ ริบบิ้นสีดำมาติดนะครับ มันก็ดี กับตัวเราเอง มันก็ดีกับครอบครัวเราเอง ประชาชนคนไทยที่เขามีเลือกรักชาติเทิดทูนสถาบันเขาเห็น เขาก็จะปราบปลื้มใจ เราก็ได้มีมิตรเพิ่มขึ้นนะครับ เราอาศัยแผ่นดินไทยเขาอยู่ไง นะครับเราอาศัยแผ่นดินไทยเขาอยู่ นะครับ เราอาศัยแผ่นดินไทยเขาอยู่ บุคคลสำคัญในประเทศไทย เสียชีวิต คุณจะไป อคติ ไม่ดีล่ะครับไม่ดีกับตัวคุณเองไม่ดีกับครอบครัวคุณ นะครับ สีขาวสีดำสีทึบๆโทนสีครับมาเนี่ยนะจะสีน้ำเงินอะไรโทนสีทึบๆนะครับ อย่าไปหน้าสุดแท้แต่ดุลพินิจท่านเถอะครับ แต่ผม มาไลฟ์เนี่ยผมหงุดหงิดยายห่านั่นนะครับ พระองค์ท่านเพิ่งเสด็จสวรรคตปั๊บแม่นโพสเลย มันโพสเลยแล้วจะจัดงาน ลอยกระทงยังไง จริงๆเลย นะครับท่านลองไปดูนะครับ อดีตสสที่โพสต์ว่าจะจัดงานลอยกระทงกันยังไงเนี่ย